ครับวันนี้ก็เดินทางมาถึง บ้านเจ้าภาพแล้วนะครับ งาน สู่ขวัญนาค ในวันนี้นะครับ
ธัมมังปูเชมิอิมินาสการเรนะสังฆังปูเช มิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สัพเพกาเมจรูเป คิริสิขาราตเตจันตลิขิวิมา เน ทิเประเทจักขเมตารุวันนาคาเนเคหะวัตุมิเข เต ภุมาจายันตุเทวาชลัทธลเวสเมยคา คันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะโรจนังสา ทโวเม สุนัน ตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาสังฆานุรามเทพยดาเจ้าทั้งหลายที่สถิตอยู่ บนสวรรค์ชั้นกามภพหกชั้นรูปภพ16ชั้นอยู่บนยอดเขาและเหวห้วยอยู่ในวิมาลากาศอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรทวีปเป็นต้นตนอยู่ในกรุงเทพประเทศไทย ตนอยู่ในพงไพรป่าไม้ตนอยู่ในหมู่บ้านไรนาและเรือนชานทุกแห่งตนรักษา พื้นแผ่นปัตภีอันมีแม่นางธรณีเป็นเขา ตนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทร ขอเชิ อันนี้หลานไทย พญาเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนท่านแล้วพญานาคทั้งอยู่ไกลและอยู่ไกล เมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วจงเสด็จมาให้พ่อลูกหลานที่กำลังบายศรีสู่ขวัญนาคในวันนี้ขอให้เขานั้นจงอยู่สวัสดีมีชัยตลอดทุกทิพา ราตรีกาลก็ข้า เถิด
อันนี้ลุง อันนี้เราก็ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธทังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธทังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธทังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิน ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณสสโทปาภะโกโหตุสุปินะอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณสสโทปาภะโกโหตุสุปินะอากันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณสสโทปาภะโกโหตุสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ สิทธิอุตกังพุทธคุณังธรรมคุณังสรณังคัจฉามิ สาธุเดินน้ำนี่แม่น้ำอุตกังอันวิเศษสามารถปัดเหตุหอนหาจ่อยบ่เหลือ สิทธิ์ไปเหนือสิทธิ์ไปใต้สิทธิ์ไปไทยทางล้างเหตุใจรัสสว่างแจ้งเหตุหูผ่องธรรมไปผู้มีกรรมหายบ่สบายหายสวงเคยเจ็บหน่วงปวดราวข้าวนี้ก็เสียหายน้ำวิดไฟแก้วนี่พระมุนีจอมป่าศาสนาเอกแก้วประทานแล้วจังสิทธิ์ไป ฟงไปถือคนไข้ไอจามปวดปวงกสิหายสวงซ้ำมีแห้งฝืนสวงเศร้าฟงไปถือผู้เฒ่าผมขาวแขวร้อนกสิกับนุ่มแน่นสองเต่าตึงตึงฟงไปถือเด็กน้อยกสินุ่มเป็นสาวฟงไปถือผู้สาวกสิงามคือนางฟ้าปล่อยมีไฟฟ้าให้ผิวพรรณผุดพองให้เจ้าเหลือมองมองผู้เบายองทั่วเมืองฟงไปถือคนหัวลานกายผมปงไง คืออันใดทำอันใดก็ให้ได้สมเจ้าปรารถนาฟงไปถือผู้ลุงแม่ป่าเอาอาณาเบาก็ให้ได้ก้าวหน้าเจริญลำบ่ถอยฟงไปถือผู้ซอยก็ให้ได้เป็นพ่อผู้ใหญ่ฟงไปถือพ่อผู้ใหญ่ก็ให้ได้เป็นพ่อกำนันฟงไปถือนายพันก็ให้ได้เป็นนายพลพุนเดอร์ฟงไปถือนายอำเภอก็ให้ได้เป็นผู้ว่าฟงไปถือพ่อค้าก็ให้มีกำไรฟงไปถือผู้น้อยผู้ใดก็ให้รุ่งเรืองเลยพอ โซฟงไปถึงซุ้มหมอซุ้มอบตซุ้มอพปรอสม ขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง30 ล้านบาทในตอนบ่ายนี้เด้อ ต่อจากพ่อภาพนี้ก็ได้ครับ
ครูบาอาจารย์ก็ได้เมิดครับ <laughs> นาค นาค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียสีสุมังคลาสุภาสวัสดีอดิเรกชัยศรี ไมตรี จงมีแก่ผู้ขาทั้งหลายทั้งนรันเทพานาโกเทวบุตร เทวดาอินพรหมยมราชผู้องอาจกาหารจงได้บงการลงมาสู่ลงมาอยู่ เป็นใจ มงคลอันวิเศษมือนี้พระเกศเข้าสู่ราศี เป็นวันดี สุดขนาดอินทบาทพร้อมตรีอย่างทั้งนาวางขาดโค ตั้งเป็นมวยโย สลอน อาทิตย์จรจันทร์เลือกอังคารถึงมหาชัยปูนประหารไปเป็นโย โศกเศร้าได้อมนตันโส พร้อมหลักการนาอันนี้ตามตำราวาได้เลิกถึงหน่วยว่าอุตตมราศี วันนี้เป็นวันดี อันประเสริฐถือว่าเหลือมงคลปุนแปลงดีแต่งแล้วผ้าควันแก้วยอมามีทั้งเจ้าพระยาเสนาและอามาตย์ ทั้งนักบาทมวลมามีลุงตาพ่อแม่มีเท่าแก่วงศา พร้อมกันมา ไหลลังมาห่มนางโยสนลอน ตาสะออนบุญไหลหลากบ่ปาดปากไปไกล มาห่มใจสมซื่นญาติบ้านอื่นมาหา จังได้ลา บิดามารดาออกตานวดหวังไปบวชบำเพ็ญศีลดังพระอินทร์ถวายบาทพรหมราชย่อพานถวาย ท่านสีถาดเกล้าพระบาทออกบรรพชาอยู่ฟังนาม อนุมาพร้อมในชังและมหามิงลายอดแก้มปิงเสียงพิมพาตั้งราหุลออกบวชวังพนวดเป็นคนดี เสียสี ชัยมังคลา ชัยสวัสดีอเนกชัยเสีย ไมตรี จงมีแก่คุณยายสมจิตสำราญคุณลุงสมควรเพชรโยธาพันตำรวจเอกสุขีตนางอุสนีวันเพชรโยธาบิดามารดา เจ้าภาพตลอดทั้งพี่น้องปองปายทั้งเจ้านายยศใหญ่ ชาวไพรฝ่าอาณาประชาชนฝูงคนทั้งหลาย ทางตายาย เท่าแก่ได้เผยแผ่แห่งบุญ มาอุดหนุนการบวชได้ผนวดเป็นประสงค์ ตกลงใจในมือนี้ เป็นดิถี มหามงคลทุกคนได้มาห่วมรวมพลังกำลังใจใสซองให้เห็นปองมาค่าเกิดปัญญาในพระพุทธศาสนา ได้ ศรัทธาเกิดก็ได้เป็นนอพระพุทธเจ้า
เอาเลยครับเอาเลย
จึงได้เล่าพี่เล่าน้องถึงเพื่อนพ้องมิตรสหาย มาคนไปในงานนี้ จึงได้จัดบายสีสู่ขวัญนาค นันทภูมินเพชรโยธาผู้ทรงคุณค่ามากเมื่อเจ้า สิได้พรากจากแม่มารดาจากเคหาของพ่อแม่จากเท่าแก่ และวงวัดจากการงานที่เคยอยู่ จากเจ้าผู้เคยรับผิดชอบใส่คำตอบคือความกตัญญู พิจารณาดู รอบขอบแล้ว ใจเพลิดเพลินอยากบวชแทนคุณบุญนำนมของผู้เป็นแม่ คือคุณแม่อุสนี วันเพชรโยธาตั้งแต่แหกเจ้ากอดออกมา ทางบิดาคือคุณพ่อพันตำรวจเอกสุขีเพชรโยธาก็ทรงเสือ ดีใจเลือนเนื้อหลายทั้งตายายแล้วพ่อแม่นับตั้งแต่ มือนั้นลาเท้าเอ้ย สิเปิดเผยให้หู เป็นอุ้มชูฟูมฝากห่างเจ้าเดียแท้แท้ ว่าแปรปิดแต่อย่างใด นับแต่ได้เจ้าเกิดมาในอุทรยามสิกินสินอนแม่อาวรณ์นำเจ้ากองใดดี หาเขา เอามาบำรุงแม่ คงเสียถึงลูกแท้แท้สมบูรณ์ทวนสู่อาน ไปฝากขั้นกับพ้องนั้น อยู่โรงพยาบาลก็ได้ย้อนพอสื่อของฝากก่อนสาวอ่อน อยู่บ่ไหว พอฟุ้งไฟเหลือล้นสร้างกุศลอยู่บ่วันลาลูกของพ่อนี่สำคัญทุกคืนวันแม่ทองโยสาวอ่อนโอ อยู่บ่เศร้า เตรียมของเครื่องใส่ผ้าผ่อนแนวใดพร้อมทั้งของปัจจัยไหลว่าหาไว้ โรงพยาบาลใดดีแท้ บริการหายห่วงบ่มีห่วงดีดี มีให้แม่นสู่แนวว่าแต่ลูกเกิดแล้ว ว่าแต่ลูกเกิดแล้วปลอดภัยหายห่วงล่วงลูลาบใดถวายให้แม่นสู่อาน น้ำตั้งแต่มือนั้นขยันเบิกนอนแงงแม่หักแฟงบุตราแม่นบ่มีไรเว้นเจ้าได้เห็นเจ้าได้หู แม่เอ็นดูทุกเสาคำอุปถัมภ์ลูกลาจนได้ใหญ่มา ปันธนา การเข้าโรงเรียนได้เขียนอ่านแม่จัดการอยู่บ่แพ้ แค่เจ้าอยู่บ่ถอย ตั้งแต่เจ้ายังน้อย จนเติบใหญ่โตมาหูภาษาของคนสู่อัลละนอเท่ามันถึงเข้าแล้วบัดนี้สร้างความดีบรรพชิตอุปสมบททดแทนคุณพ่อแม่เจ้าสิดีแท้แม่นแน่นอน ตามขั้นตอนของเจ้าลูกผู้ชายนี่จังแม่นเข้าสู่แดน กาสาวพัดแล้ววัดนี้กุศล ล้นเหลือนทวี สมศักดิ์ศรีเจ้าแล้ว สมศักดิ์ศรีเจ้าแล้วเสียงเศร้าแซวมาห้องหูเอาขวัญแดงเจ้าให้มาเข้าแม่นสู่เคียง เจ้าอย่ามีดอิงตี เจ้าอย่ามีดอิงเตียง ยามควันมาให้เจ้าเตือนให้เจ้าซื่นพอวออย่าล้อสาอยู่นาน อย่าสับลานมัวเล่นกลางทางสายอยู่เจ้าอย่าได้โอดโอนอนคู่ให้ตื่นมา ว่ามาเยอะควานเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย ดังๆนะคะ
ขวัญเจ้าไปอยู่กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าลงไปไทยเที่ยวเพื่อนทำบุญขวัญเจ้าไปทำบุญทางเราหรือพม่ามาเลเซียไฟไทยเขมรนั้นให้ดันมา ว่ามาเยอะมาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องหอพักทางใดหรือเจ้าไปมหาวิทยาลัยบอมาทางพี หรือเจ้าไปอยู่ลีในที่ทำงานหรือเจ้าไปโรงพยาบาลแต่เข้าปีนั้น ให้พาลันมาแม่ถึงเวลาให้เจ้าเต่าอย่าไปยาวอย่าไปยาวมือนี้วันนี้ให้เต่ามา หรือเจ้าไปทั้งบุญทำบุญทั้งวันสารพันท่องเที่ยวเที่ยวเล่นแม่นบ่มา ขวัญเจ้าไปเที่ยวลิ่นทางใดก็ให้เต่าไปเล่นเสาฟังบุญบุญอยู่ให้ส่งมา เที่ยวพาลาไก่ไก่ในเมืองไทยหรือเมืองนอกบอกมาซามือนี้วันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวานเอ้
เอายายเอาแม่
ย สาตารโร ธรรมโวที่ธรรมทั้งเจ็ดประการคืออายุวันนาสุขาภาลาอโรคยาทวนอาปฏิภาณาทวนหกอธิปไตยาทวนเจ็ดจงเสด็จลงมารักษา ว่ามาเยอะมาเยอะขวานเอ้ย คอยจังเชิญเอาควันมาเอาคอยจักเต่าเอาควัน นาคนันทภูมิน เพ็ชรโยธามาหอม ขวัญเจ้าลงไปเล่นหน้าที่ทองเมืองนาคนั่งสนุมนุ่มหน่อยส้มสอนในเต่ามา ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นชนลาทานันโนดาดขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำไฟไกลขวัญเจ้าไป เที่ยวเล่นยมมาหน้าลอยหลองขวัญไปเที่ยวห้องหวยหาสอนหมู่สาว ว่ามาเยอะมาเยอะขวาน ขวัญเจ้าเคยไปข้างทางไก่ก็แกงขวัญไปเที่ยวแห่งห้องสมุทรกวางกวางนาที ขวัญเจ้าไปยุลีน้ำเหลือหินผาขวัญไปชมมาชา ขี้ป่า ลอยเล่นขวัญไปชมวังกวางให้ขึ้นมาอย่าได้อยู่ อย่าได้ป่าพ่อแม่ไว้ทางที่เพื่อนของว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ้ยขวัญเจ้าอย่าได้ ไปเล่นไปขี้ลีนออกเขตขวัญเจ้าอย่าได้เดินประเทศเที่ยวทางไกลอย่าลงไหลไปป่าขวัญเจ้าอย่าได้ ไปชมหมูลิงลมและข้างทองูนกเขาและเสือสิงควายกระทิงและแห่สางว่ามาเยอะมาเยอะขวัญเอ้ย ไอ้เจ้าเขามาโยให้มาสู่ชายข้าให้เจ้ามาเตรียมตัวบวช มา ผนวดเป็นทรงมาดำรง พระพุทธศาสนามาศึกษาธรรมพระไตรปิฎกให้เจ้าหูอย่าได้มีหัวปู ปัญญาธรรมวัคคาไตรสิกขาเลิศแล้วให้เพิดเพลิวในธรรมให้น้อมนำปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาเจริญภาวนาทุกคำเสาให้เจ้าคองเดินตามรอยพระพุทธเจ้าให้นางเจ้ามีเดชะให้ชนะฝูงมาร ธรรมบันดาลพันทีบขอให้หีบเสดีสังฆาติฝูงหายเดชะใหญ่ฝูงเข็นอย่าได้เป็นอันตรายสั่งจักเสงทุกหายยิงเทียมตัวใจกังวลเดือดร้อน สัพพะเคราะห์ขอนให้เสียอาชะในวันนี้ ให้เจ้ามีบารมีในทั้งทำให้เจ้าคำพระพุทธศาสนา ขอองค์เทพเทวานาคานาคีแม่นางธรณี พญาเวสสุวรรณคนทันและนาคราชจงลีลา เสด็จลงมาให้พร นาคณัฐภูมินทร์ เพ็ชรโยธาลูกหลานที่กำลังบายศรีสู่ขวัญในมือนี้ให้อยู่ดี มีใจ ใจใสศรัทธาอยู่บ่แล้ว ให้เป็นดังแก้วพุทธบุญบุญพลาอานิสงส์ให้สมหวังในวันนี้ ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะขวา
มาเด้อขวัญเอ้ย
ให้เจ้าจำเอาไว้ ปณิธานในตั้งต่อบวช15 มือนี้ลากอ ขอให้ได้สุขผล เกิดกุศลมากล้นคนคนในคำฟังพระนิพพานเป็นที่ตั้งสมเจ้าปรารถนา ให้ได้ขอใช้ป่า มารดาเอ๋ยพ่อและแม่ ขออนุโมทนานำแท้แท้สาแล้วผู้สู่คนอเนกเตโชชัยยตุปาวางชัยยามังคลังสุขังพลัง เธอ